ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smartsight Project ครับ อยู่กับผมเติมพงศกรครับ และในวันนี้นะครับเราได้นำความรู้แล้วก็วิธีเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการทำเลสิกมาให้ทุกคนทราบนะครับ และในช่วงนี้ครับขอยินดีต้อนรับนะครับผู้มีประสบการณ์ครับผมยินดีต้อนรับคุณเนตรพิษหรือคุณนิ้งด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นิ้งนะคะ
ครับก็คุณนิ้งเป็นผู้ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับสายตามาค่อนข้างนานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนิ้งมีทั้งภาวะสายตาสั้นนะคะ แล้วก็สายตาเอียงค่ะ เวลาใช้ชีวิตก็คือจะลำบากค่อนข้างลำบากเลยนิดนึงใช่
อ๋อแล้วหลังจากที่มีปัญหาสายตาเนี่ยสายตามีทั้งปัญหาสายตาสั้นแล้วก็สายตาเอียงด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วการที่เรามีค่าสายตาที่ผิดปกติอย่างเงี้ยเรามีผลกระทบยังไงกับการใช้ชีวิตบ้างไหมครับลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่ง
ก็คือโดยปกติใช่ไหมคะสายตาสั้นเนี่ยค่ะก็จะต้องใส่ทั้งแว่นแล้วก็หรือว่าบางทีก็จะอาจจะต้องสลับใส่คอนแทคเลนส์บ้างก็คือทำให้แบบการมองเห็นเนี่ยค่ะ Field of view ก็คือจะแคบลงแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าอยู่หลังกรอบแว่นตาใช่หรือว่าการใส่คอนแทคเลนส์อย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ตาแห้งใช่ไม่ค่อย
อือฮึ
comfort เท่าไหร่ก็จะต้องพกบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นอาจจะเป็นน้ำยาใช่ค่ะน้ำยาที่เอาไว้เหมือนกับหยอดตาน้ำตาเทียมบ้างใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับแว่นอย่างเงี้ยค่ะก็คือหายไม่ได้เลย
อ๋อมันหยดตาใช่ไหมครับ อืม
ใช่ขับรถลำบากเหมือนกันค่ะ
จริงๆ คนที่มีปัญหาสายตาสั้นหรือสายตาเอียงเนี่ยรวมถึงสายตายาวด้วยก็จะพบปัญหาอยู่แล้วก็คือราคากรอบแว่นด้วย
ใช่ค่ะ
ที่แพงมากๆหายทีนึงก็หลายตังค์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทั้งเลนส์ด้วยต่างๆใช่ราคาก็ไม่ธรรมดาเลย
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณนิ้งนะครับตัดสินใจจากการใส่แว่นเหมือนเดิมๆเนี่ยมาทำเลสิกโดยวิธี Smartsight ครับ
อ๋อก็คือว่า นิ้งเลือกที่เหมือนกับสายตานิ้งก็ไม่ค่อยโอเคใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
นิ้งก็เลยหาค่ะหาว่าโอเคแบบมีที่ทำเลสิกที่ไหนหรือเปล่าใช่คือทั้งที่เราโอเคอาจจะพร้อมมีความพร้อมมากขึ้นในแง่ของแบบปัจจัยต่างๆเงี้ยค่ะแล้วก็หาเลยอาจจะหาผ่านทาง
อืม ครับ
Facebook หรือว่า Google ทั่วไปเลยใช่โดยที่อาจจะดูว่าโอเคหมอท่านไหนเก่งหรือว่าที่ไหนน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นปกติเพราะว่ามันคือดวงตาเลยสำคัญมาก
อือฮึ ครับ ก็เลยมีการตัดสินใจที่อยากจะเปลี่ยน ค่าสายตาของตัวเองใช่ไหมครับให้กลับมาอยู่ปกติโดยที่ใช้วิธีการ
ใช่ค่ะ
Smart Sight อยากให้คุณนิ้งลองเล่าวิธีการทำแบบ Smart Sight ให้ฟังอีกสักนิดนึงได้ไหมครับ
โอเคค่ะ คือเป็นนวัตกรรมล่าสุดเลย เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เราทำคือแผลจะเล็กมาก แล้วก็หายเร็วมากค่ะ อันนี้ต้องยอมรับ คือวันหนึ่งอะค่ะ วันเดียวเท่านั้นนิ้งสามารถที่จะขับรถไปทำงานปกติได้เลย แต่แค่นิดหน่อยคือเราอาจจะแต่งหน้าไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่
ครับ
ใช่ค่ะอีกอย่างหนึ่งคือสำคัญคือเรื่องตาแห้งค่ะ ตาแทบจะไม่แห้งเลย ใช่
อื
เราไม่จำเป็นที่เหมือนกับเราอาจจะหยอดตัวน้ำตาเทียมอะค่ะในช่วงแรก
ม
แต่พอทุกอย่าง stable แล้วอะค่ะไม่จำเป็นต้องหยอดเลย ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นวิธีที่ทำแล้วเนี่ยแผลหายเร็วมากๆแล้วก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ ทันทีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนผ่าตัดนะครับหลังจากที่คุณนิ้งเนี่ยเลือกวิธีการทำแบบ Smart Sight แล้วเนี่ยก่อนผ่าตัดคุณนิ้งรู้สึกตื่นเต้นหรือกังวลกลัวอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อตอนแรกที่ก่อนเลยนะคะยังไม่มีข้อมูลในหัวมากนักโอเคเรายังอาจจะไม่มีความรู้มากพออย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกกังวลเพราะว่าคือดวงตาเราเลยแต่พอโอเคได้แบบว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเงี้ยค่ะทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็แพทย์ค่ะ
ครับ
รู้สึกสบายใจมากขึ้นประกอบกับ ด้วยระยะเวลาที่ทำอะค่ะ
ครับ
น้อยมากเป็นหลักวินาทีเพราะฉะนั้นแน่นอนใช้เวลาสั้นความกังวลก็จะน้อยน้อยลงมากเรารู้สึกปลอดภัยค่ะ
ก็คือจริงๆก่อนทำเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยแต่ว่าพอเข้าไปอยู่ณ ห้องผ่าตัด
ใช่ก็ค่อนข้าง
จะมีความตื่นเต้นนิดนึงเป็นปกตินะครับแล้วก็คุณนิ้งเนี่ยได้ทำการศึกษาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่แรกมีการเตรียมตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ
นิดหนึ่งใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่ได้กังวลอะไรรวมถึงคุณหมอที่ทำให้ก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็หลังจากที่คุณนิ้งได้เล่าประสบการณ์การผ่าตัดไปเมื่อสักครู่เนี้ยครับ คำถามอีกคำถามหนึ่งที่อยากจะถามก็คือหลังผ่าตัดแล้วเนี่ยจะต้องปรนนิบัติตัวเองอย่างไรบ้างแล้วก็ต้องดูแลส่วนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อ๋อคือที่ strict เลยนะคะก็คือเหมือนกับหมอเขาบอกว่าห้ามโดนน้ำค่ะดวงตาของเราเนี่ยนะคะประมาณ7วันค่ะแต่โดยปกติคือเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถทานได้ปกติเลยแล้วก็
อืม
เน้นว่าควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอคือนอนเยอะๆค่ะตัวแผลจะได้กลับมาสมบูรณ์ได้เร็วแล้วก็การใช้ชีวิตของนิ้งเนี่ยค่ะแค่1วันนิ้งก็สามารถที่จะขับรถได้แล้วอย่างที่บอกไปใช่สบายมากเพียงแค่เหมือนกับไม่ให้น้ำโดนเท่านั้นใช่ค่ะ
อ๋อก็คือค่อนข้างที่จะง่ายด้วยเนาะมันจะต่างจากที่เคยเห็นมาเมื่อก่อนเลยครับว่าหลังจากทำเลสิกแล้วเนี่ยจะต้องสวมแว่นงดออกแดดต่างๆวิธีการทำเลสิกแบบ Smart Sight ก็คือหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้เลย
ใช่ค่ะอาจจะ strict นิดนึงก็คือเหมือนก็หยอดยาตามที่แพทย์สั่งนะคะเพื่อที่จะให้แผลเนี่ยค่ะกลับมาเหมือนกับสมานตัวได้เร็วมากขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อ
สมานตัว
ได้เลยใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ในเรื่องของแว่นกันแดดนะคะก็แนะนำให้ใส่ได้บ้างถ้าสมมติว่ายังรับแสงได้ไม่ดีพอใช่ค่ะ
ก็คือมีการแนะนำนะครับจากคุณหมอหลังจากผ่าตัดอยู่แล้วแล้วก็อยากจะให้คนที่ทำเลสิกแบบ Smart Sight เนี่ย ปฏิบัติตามที่คุณหมอเขาแนะนำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่ยากเลยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
เพราะว่าวิธีการทำ Smart Sight มันเป็นวิธีที่ใหม่แล้วก็ค่อนข้างเร็วอยู่แล้วหลังจากนั้นก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นวิธีที่ดีเลยแล้วก็เหมือนกับการ recovery อะค่ะกลับมาได้เร็วใช้ชีวิตได้แทบจะปกติเลยทานอะไรก็ได้ค่ะ ใช่
ครับ ครับก็ได้รับข้อมูลมาค่อนข้างเยอะมากสมควรแล้วนะครับก็จริงๆวันนี้อยากจะให้คุณนิ้งอะครับฝากเกี่ยวกับการทำเลสิกหน่อยว่าคนไหนนะครับที่ยังไม่กล้าที่จะทำหรือว่ายังตัดสินใจอยู่อย่างเงี้ยคุณนิ้งอยากจะมีอะไรบอกกับคนเหล่านี้บ้างไหมครับ
อ๋อ คือแนะนำเลยค่ะ เป็นวิธีที่ดีมากด้วย Smart Sight อะค่ะ เป็นวิธีที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลย แผลเล็กแล้วก็ไม่เจ็บเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะรู้สึกปลอดภัยใช้เวลาน้อยค่ะ คืออยากแนะนำให้ทำมาก เพราะว่าโลกของคุณนะคะก็คือจะเปลี่ยนไปเลย จากคนที่เหมือนกับสายตาสั้น แล้วก็มองอะไรก็รู้สึกมัวไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ พอทำแล้วแบบ โลกสว่างชัดเจนก็คือแนะนำเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็น คำเชิญชวนนะครับผมจากคนที่เคยทำมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆใช่ไหมครับก็เลยอยากจะชวนทุกคนนะครับที่มีปัญหาหรือว่ายังกังวลอยู่นะครับมาตัดสินใจดูจากคลิปนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยพิจารณาอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับคุณนิ้ง
ใช่ค่ะ แนะนำเลย
ครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะทำเลสิกหรือกำลังหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่สามารถดูได้ที่ www.lasikbkk.com นะครับสำหรับวันนี้เติมพงศกรและนิ้งเนตรนพิศนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ และใน EP ต่อไปนะครับจะมาพูดถึงเรื่องอะไรและแขกรับเชิญจะเป็นใครต้องอย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ